มันงัวมันมีลูกแล้วอันสองตัวมันเป็นหมันก็ได้อยู่ติ
เป็น
เอาเป็นมันเกิด
ตัวเดียวกับตัวเดียวก็มีตัวเดียวก็เป็น
เอา เป็นอย่างมันคือเป็นพ่อ
ยากบ่ฮู้บ่รู้มันบ่ดีนะ
อ๋อ บางตัวก็คือมีตัวหนึ่งเรากับสามารถเป็นได้ เอาจังสันมันก็บ่รับประกันตัวว่าเคยมีลูกแล้วสิบ่เป็นหมัน
ว้ายบ่ได้เขาบ่รับประกันให้นี่
โอ้
ว่า
อืม แล้วแต่โตนบ่พ่อ
แล้วแต่โตมันโตหนึงก็ได้ลูก10โตก็ได้
โอ้ อ๋อ ยามเฮาสิเลือกซื้อเฮาสิเลือกจั่งใดคะพ่อ
ฮะ
ยามเฮาสิเลือกเฮาสิเลือกจั่งใด
เอาว่าเรียกเอามันแล้วแต่มันสิที่ มันเทียนปานใดก็มันก็หมัน
เอาเหรอ
แม่น
แล้วแต่วาสนาเฮาติจังซั่น
แล้วแต่วาสนาล่ะ
เอาอีหลีติ
แม่น มัน อันนี้ได้ลูกสองตัวเป็นหมันแล้ว
โอ้ ลูกสองตัวเป็นหมันก็ได้
แม่นลูกบ่ดี
โอ้